ถอยเข้าได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะ วันนี้นะฮะผมจะมารีวิวความเก๋าของ SR5 ปี 96 4 ประตูคันนี้นะฮะหลังจากที่เขาลุยมานะครับผม ดูสไตล์การแต่งของเขา นั่น ปั๊บ พืดออกมานะครับ โคนล้วนๆนู่นนี่นั่นเบ็ดเสร็จเรียบร้อยหลังจากออกมาจากป่าจากทุ่งนะครับ ด้านบนก็ กองอากาศหนีน้ำกำลังจะเคลื่อนตัวออกไป วางเครื่องด้วย KZ ด้านหน้านะฮะ ปั๊บอย่างนี้นะฮะ ดูล้อซะก่อนช่วงลงช่วงล่างปั๊บนี่ ล้อโตไซส์ใหญ่เลยครับบิ๊กฟุตสไตล์นี้ควันตื้อเลย ปั๊บตามไปดู กำลังขึ้นได้ล้าง เดี๋ยวผมจะพาไปดูช่วงล่างอีกสักหน่อย คันนี้เก๋าโคตรๆครับนะด้านบนนะฮะก็จะมี ถังเกี่ยวกับอะไรวะเนี่ย ต้องตามดู ปั๊บนี่ ประมาณนี้ถอยหลังไปพี่น้อง เก๋าสุดๆรีวิวครั้งนี้เน้นความเก๋าล้วนๆไม่มีอะไรมากครับผม รถขาลุยต้องคันนี้ SR5 ปี 96 ครับช่วงล่าง แหมสุดๆครับ นี่เลย ครับมา หลังขึ้นมา แท่นล้าง ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไออันนี้ของคันนี้ใช่ไหม
คันนั้นอ่ะ ล้างโคตรๆก่อน ประมาณนี้ครับผม
ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นเลยขึ้นเลย บ้านผงนะฮะกลาแค รับจ้างล้างรถอย่างเดียว ดูความสะอาดให้เขา ฟึบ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 โอ้โห สุดๆครับผม ช่วงล่างนะฮะอลังการงานสร้างเลย เล่าสู่ฟัง กันอีกนิดนึงนะ ดูล้อไซส์โตขนาดนี้นะยางของเขานะครับ36 125 16ครับ การแต่งของเขานี่สุดโคตร โอ้โห ยางหลังก็เหมือนกันครับผม ไอ้ด้านหลังเนี่ยมันถังอะไรไอ้ ด้านหลัง สุดๆเลยฮะเนี่ย ปั๊บ เฟืองท้ายรู้สึกว่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไอ้ด้านหลังเนี่ยเขาใส่อะไรเนี่ยถังอะไร
ถังอะไรถังอุปกรณ์ ถังเครื่องมือ
ถังเครื่องมือ ขอชมภายในสักหน่อยฮะก็จะเก๋าขนาดไหน โอ้ภายในก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายฮะก็จะมีเบาะแยกนู่นนี่นั่นครับผม โฟวินของแท้ครับท่านครับ เอา จากลากันเลยนะฮะเล่าสู่ฟังกันเพียงแค่นี้ครับผมท่านผู้ชมนะฮะ ฝากกันเหมือนเดิมครับผมหน่องแลนเดอร์ชึบ